สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ มาในช่วงแกะ กล่องมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลของพ่อพราหมณ์นะครับผมวันนี้ก็ได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องนะฮะที่เป็น สุดยอดในตำนานแล้วก็เป็นพระเครื่องที่ทุกท่านรอคอยนะฮะเนื่องจากว่ามี เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีความประสงค์นะฮะที่อยากจะได้พระเครื่องรุ่นนี้เอาไว้ในครอบครองกันมากนะฮะพ่อพราหมณ์ก็นิมนต์มาเรื่อยๆ นะฮะนิมนต์ มาจากท่านแอดมินที่ท่านไปบูชา ที่ท่านจองได้จากเว็บวัดท่าขนุนนะฮะโดยตรงนะฮะของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นพระเครื่องอื่นใดไปไม่ได้นะฮะนั่นก็คือสมเด็จพ่อมหาลาภ นะฮะเนื้อเงินแห่งวัดท่าขนุนนะฮะสมเด็จพ่อมหาลาภเนื้อเงินแห่งวัดท่าขนุนเนี่ยเป็นพระเครื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนท่านได้รับพระพุทธบัญชาจากองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด ให้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อรับสถานการณ์สงครามโดยเฉพาะนะฮะดังนั้นพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยท่านถูกจัดสร้าง ขึ้นมาเนี่ย เ, เพื่อที่จะ ช่วยให้ลูกหลานนะฮะได้มีความปลอดภัยได้มีความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของภัยสงคราม นะก็คือพระเครื่องรุ่นนี้สามารถป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ป้องกันรังสีนิวเคลียร์นะฮะเป็นมหาลาภนะฮะเป็นมหาลาภนำป้องกันรังสีนิวเคลียร์ช่วยให้ลูกหลานผู้ครอบครองคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตธุรกิจกิจการงานการทำมาหากิน ปลอดภัยจากมนุษย์และอมนุษย์ปลอดภัยจากคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณแช่งคุณด่าลมเพลมพัดเสนียดจันไรหรือสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงหากจะพึงมี นะฮะก็เราสามารถที่จะรอดปลอดภัยได้ในยุคนี้สมัยนี้ ดังนั้นพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจึงเป็นพระเครื่องที่สุดยอดแห่งความปรารถนาของทุกคนด้วยนะฮะ นี่เป็นเนื้อเงินแท้ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะ เป็นสมเด็จมหาลาภนะฮะ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะซึ่งเนื้อเงินนี้เป็นเนื้อเงินชนวน เนื้อเงินชนวนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดรวิรการจนธรรมท่านได้สร้างนะฮะ พระปางห้ามสมุทรสมเด็จพระองค์ปฐมปางห้ามสมุทรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ แล้วท่านก็ได้รับพระพุทธบัญชาตอนนั้นมีพุทธาภิเษกแล้วหนึ่งรอบนะฮะก็คือพุทธาภิเษกเนื้อชนวนที่สร้างสมเด็จพระองค์ปฐมปางห้ามสมุทรเนี่ยนะฮะเนื้อเงินแท้เนื้อเงินบริสุทธิ์เนี่ย นะฮะหนึ่งรอบแล้วนะฮะแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้รับพระพุทธบัญชาให้เอาเนื้อชนวนตอนที่สร้างสมเด็จพ่อองค์ปฐมปางห้ามสมุทรที่เหลืออยู่มาสร้างเป็นสมเด็จพ่อมหาลาภ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะเนื้อเงินชนวนนะฮะนั่นเองนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปลักษณ์ขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จพระองค์ปฐมบรมครูนะฮะ เป็นรูปลักษณ์ของสมเด็จพ่อปฐมบรมครูเนื้อทองคำแห่งวัดท่าขนุนนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันมหาลาภเงินล้านนะฮะนี่นะฮะด้านหลังจะเป็นยันมหาลาภเงินล้านนะฮะยันมหาลาภเงินล้านด้านข้างๆก็จะเป็นอักขระนะฮะของพระคาถาเงินล้านนะฮะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการจนธรรมวัดท่าขนุนได้จัดสร้างและทำขึ้นมาสร้างเพียง แปดพัน เหรียญ นะฮะ ไม่ได้สร้างเยอะนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อต้องการสร้างเพื่อที่จะ หาปัจจัยไปช่วยสนับสนุนนะฮะพระภิกษุสามเณรแล้วก็ลูกหลานทั้งหลายที่มีความตั้งใจอยากจะเรียน แต่ขาดเรื่องทุนทรัพย์นะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยจัดสร้างขึ้นมานะฮะให้พุทธบริษัททั้งหลายได้มีโอกาสได้บูชาปกติเนี่ยพระเครื่องที่เป็นพระเครื่องเนื้อเงินนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะให้บูชาในราคาที่สมเหตุสมผล นะแต่พระ แต่พระเครื่องรุ่นนี้สมเด็จพ่อมหาลาภเนื้อเงินชนวนรุ่นนี้เนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาให้ให้ลูกหลานได้บูชาในราคาที่ย่อมเยาวกว่าปกติมากๆนะครับผมดังนั้นก็เป็นราคาที่ทุกท่านสามารถจับต้องได้ สามารถที่เอื้อมได้แตะต้องได้สามารถที่มีอยู่ในครอบครองได้โดยที่เราไม่ลำบากมากมายจนเกินไปนักนะฮะเพราะว่าถือว่านี่เนื้อเงินแท้บริสุทธิ์นะเป็นเนื้อเงินชนวนก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปเต็มจำนวนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ได้มาร่วมบุญในกองบุญวัตถุมงคลของพ่อพราหมณ์ด้วยนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะฮะ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสมเด็จพ่อมหาลาภเงินล้าน แห่งวัดท่าขนุนนะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่สามเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกหกที่ผ่านมานี่เองตรงกับวันวิสาขบูชาท่านใดสนใจก็แอดไลน์สอบถามได้ฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ด ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ